Mission start!
โอเค
มาโครัสซี่พวกแกจบเห่แล้ว ยุคใหม่กำลังจะมาถึง
หุบปากถ้าแกพูดมากลบไปซะ มนุษย์เอ๋ยขอบใจที่เจ้ารวบรวมอัญมณีทั้งสี่มาให้ข้านะ
ไอ้ปีศาจปล่อยอีเลียเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นจะไม่เกรงใจแล้วนะ
เจ้ายังไม่รู้จัก มนุษย์ตัวกระจ้อยร่อยคิดว่าเจ้าจะหยุดแสงพันปีได้เหรอหน้าหัน
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
โอเค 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 ได้เวลาสาดกระสุน โอเค
เป็นเกียรติของเจ้าแล้วที่จะได้ตายด้วยมือของข้า
ได้เวลาสาดกระสุน
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
โอเค
ระเบิดพลัง
โอเค
ผู้ทรยศ พวกบุกรุก รับการตัดสินจากผู้นำที่แท้จริงของเมืองคังเต้
ได้เวลาสาดกระสุน
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
โอเค
โอเค
เทพแห่งแผ่นดินข้ายังต่อสู้ได้ท่านยังใช้งานข้าได้ ไม่
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
Mission complete!
อีเลีย ลูกสาวพ่อกลับบ้านกันเถอะ